หนูหนูจ๋า วันนี้ให้จับเลขให้หมาม่าหน่อยได้ไหม ได้เปล่า ฮะ
ได้สิฮะมามา
ได้หรือเปล่า ได้เลยเนาะ อาซิงอาซิงจับเลขให้หมาม่าไหม ไม่เคยถูกสักงวดเลยนะเราอะมา มาเร็วมาจับเลขให้หมาม่าหน่อยเร็วมา เลือกมาสามตัว เอาเร็วครับมาม่าขอสามตัวนะครับ
เดี๋ยวผมให้สิบตัวเลยฮะ
สุดหล่อครับ
พ่อน้ำสองมาแล้วฮะมา
เอายัง เอาเลยเหรอฟูชอบจับเหรอลูก ฟูชอบจับเหรอลูก คนเก่ง
ผมเป็นพ่อน้ำสองฮะมา
โอ้คนเก่งเขาจับเลขนะฮะ
เจ้าไม่อั้นนะฮะ
โอ้ยไอแล้ว
เพราะแรกไม่เคยถูกเลย
ไอแล้ว คนเก่งจับเลขนะฮะ อืมอืม เลื่อนเลื่อนให้ออกมาอีก เลื่อนถ้วยเหรอ เลื่อนถ้วยเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย หืม จับมากี่ตัว จับมาสองตัวเลยเหรอ
ใช่ฮะ ผมชอบจับมาสองตัวเลย
จับมาสองสี่ ขออีก
เลขสวยใช่ไหมล่ะฮะ
ขออีกนะ อ่ะ ขอใหม่ครับผม สุดหล่อครับ เอาเลขอะไรครับ เลขสี่ งวดนี้สองสี่สี่เหรอลูก
ใช่ฮะ
หืม
สองสี่สี่เลขสวยๆเลย
อาฟู ให้สองสี่สี่เหรออาซิงไม่ให้เลยเหรอลูกเหรอ อาซิง อาฟูและเลขของเขา อาฟูและสองสี่ของเขา เดี๋ยวมาม่าจะไปซื้อลอตเตอรี่นะ รู้เปล่าสองสี่สี่ใช่ไหมที่หนูจับให้อ่ะ ถ้าไม่ถูกนะอดกินปลาทูแน่ๆเลย อยากกินปลาทูหรือเปล่า อะจุกแมว จุกแมว จุกแมวอยากกินปลาทูไหม <laughs> น่ารักจังเลยเราอ่ะ